สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ในเกมจอมยุทธภูตถังซาน 3D นั่นเองนะเพื่อนๆนะในวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากคลิปก่อนๆนะครับที่ได้เปิดกาชาของตู้ปีปิตงไปนะครับผมโดนการันตีไปเลยนะครับ300ใบนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้ตัวใหม่ที่เข้ามานั่นก็คือเส่อหลงนะครับหอกงูนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับเป็นสายปีกเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิด ตู้นี้ให้ดูกันเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เส่อหลงนะครับก็เวลาเราสุ่มกาชาเนาะก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับก็20 ครั้ง 50 ครั้ง 90 ครั้ง 130 ครั้งแล้วก็200 ครั้งนะครับโดยที่20 ครั้งเนี่ยก็จะได้เป็น วงแหวน 50,000 ปีนะครับ50 ครั้งก็จะได้เป็นเกราะกระดูกวิญญาณนะครับผมในส่วนของ90 ปีก็จะเป็น SSR สุ่มนะแล้วก็130เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ SSR สุ่มเหมือนกันแต่ว่าเราเลือกสายได้นะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีตั๋วแค่200เองนะครับผมจะเปิดสัก130ไปก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง เส่อหลงเนี่ยนะครับ เหมือนว่าจะนี่นะครับการันตีที่300เหมือนปีปีตงเลยนะเพื่อนๆนะอย่าการันตีเหมือนปีปีตงเลยนะครับโอ้โหครั้งที่แล้วเนี่ยโดนไป300ใบนี่จุกอยู่นะครับผม อ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกันเลยนะครับขอเลยนะครับเส่อหลงนะครับ ผมจะเปิด130นะขอออกก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่างน้อยขอได้ตัวมาก่อนนะ โอเคนะ โลแรกนะครับไปครับ อย่าเกลือนะโลแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะเพื่อนๆ ออกมาเลยละเกา มาเลยนะครับโลแรกขอเลยเส่อหลง เปี้ยงเข้าไปเฮ้ยทองวะทองทองเส่อหลงเส่อหลงเฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่น
我的毒。
เฮ้ยเฮ้ย10 โลออก What the fuck dude จากคนที่เกลือมาตลอดเวลา10 โลออกแล้วครับผม <laughs> จบแล้วเพื่อนๆ จบแล้ว <laughs> ดู10 โลครับผมเอ้ยผมออกโลที่4เลยนะ เฮ้ย ในที่สุด ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมเกลือมาทุกอีเวนต์เพื่อนๆดูอย่างชุดว่ายน้ำอ่ะการันตีนะครับ ปีปีตงการันตี300นะครับ เส่อหลงแค่10 ใบ สุดยอดครับผมเพื่อน <laughs> โอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเปิดต่อให้ครบ130นะ แต่เพื่อนๆต้องคิดก่อนนะครับว่าเฮ้ย ในตู้ต่อไปเนี่ยถ้ามันเป็นถังเฉินเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นถังเฉินเนี่ยการันตีที่400ใบเลยนะครับผมคิดว่าผมจะเอาไปทุ่มที่ถังเฉินเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนะก็อย่างน้อยก็โอ้โหให้ผมได้โชคดีสักคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าด่าผมนะที่อยู่ๆผมเปิดแล้วได้ปุ๊บเนี่ยผมหยุดเลยนะเพื่อนๆ ผมพอแล้วนะครับ นะ โอเคนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเปิดต่อไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมโอเคแล้วอ่ะผมได้แล้วอ่ะนะครับผมอยากจะเก็บตั๋วไว้ที่เส่อหลงไงนะ เอ้ยที่ไม่ใช่เส่อหลงสิตัว SP นะครับ ตัวถังเฉินนะครับเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอ้โหดีใจเลย นะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหดีใจพูดไม่ถูกเลยนะครับสวัสดีครับ